มาค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ และก็ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในรายวิชาดนตรีนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ เกี่ยวกับเพลงในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงกล่อมเด็ก เพลง เพลงประกอบการละเล่น แล้วก็เพลงสำคัญของชาตินะคะ มีอยู่ด้วยกันสามอย่างนะคะ เพลงกล่อมเด็กนะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่มีเนื้อร้องทำนองที่ช้านะคะ เป็นการร้องแบบร้อยกอง เนื้อร้องก็จะเป็นแบบร้อยกองนะคะ เพื่อสร้างความเพลิดเพลินนะคะ ให้เด็กๆตัวเล็กๆนั้นได้นอนหลับง่ายขึ้นนะคะ ส่วนเพลงประกอบการละเล่นนะคะ ก็จะมีมาตั้งแต่สมัยเด็กๆปู่ย่าตายายเราเลยนะคะ ตั้งแต่เด็กๆนะคะ ง่ายๆก็คือเหมือนตั้งแต่มีมาตั้งแต่สมัยก่อนนะคะ ประโยชน์ของมันก็คือก็จะทำให้เราสนุกสนานนะคะ แล้วก็จะมีการประกอบท่าเล่นด้วยนะคะ การประกอบท่าเล่นนั้นก็จะเช่น เอ่อ เพลงมอญซ่อนผ้าเด็กๆเคยได้ยินไหมคะ อันนี้ก็คือเพลงที่จะมีประกอบการเล่นด้วยนะคะ ก็จะเป็นเหมือนล้อมวงกันแล้วก็เล่นกันกับเพื่อนๆนั่นเองนะคะ งูกินหางมีการประกอบท่าเล่นไหมลูก ลีลีข้าวสารมีไหมคะ มีนะคะ ต่อไป มาดูเกี่ยวกับเพลงสำคัญของชาตินะคะ ซึ่งเพลงสำคัญของชาติเขาก็จะบอกว่ามีความรักความสามัคคีของชาติเพื่อเอ่อหรือเป็นการจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะ เพลงที่สำคัญของชาติเลยคือเพลงอะไร ที่เด็กๆจะได้ยินตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นในเวลาประมาณหกโมงอ่าคือเพลงชาตินั่นเองใช่ไหมคะ ใช่นะคะ นั่นคือเพลงสำคัญของชาติ แล้วก็เพลงจะมีอีกเพลงหนึ่งที่จะใช้ประกอบพิธีต่างๆ เพลงนี้ก็คือเพลงสำคัญเหมือนกันนะคะ เพลงอะไรคะ สรรเสริญพระบารมีนั่นเองนะคะ อ่ะ ส่วนงานนะคะในคาบนี้เราเป็นการทบทวนในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ งานนะคะให้เด็กๆดูในหนังสือ ในหน้าที่ สี่สิบสาม แล้วก็ สี่สิบสี่ เป็นแบบฝึกหัด แบบฝึกทักษะท้ายบทนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ ให้เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องมานะคะ สิบ ข้อด้วยกันนะคะ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจสอบถามคุณครูได้นะคะ ที่ไลน์ส่วนตัวคุณครูก็ได้นะคะ สำหรับคาบนี้ให้เด็กๆทบทวนเกี่ยวกับ หน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ เกี่ยวกับเพลงในชีวิตประจำวันของเด็กๆนะคะ แล้วก็ ทำแบบทดสอบ สิบ ข้อมาส่งคุณครู แค่นั้นนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปเข้ามาในไลน์กลุ่ม เดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้คะแนนนะคะ สำหรับคาบนี้เจอกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ